จานทำอะไรเนี่ย แล้วทำไมปลูกทุเรียนในเข่งอ่ะ
อ่ะอยากรู้อ่ะ
เอออยากรู้ดิ
อยากรู้จริงอะ
ก็เห็นคนอื่นเขาปลูกลงดินลงเดินกันหมด
อ่ะแล้วมึงไม่สังเกตทำไมของกูปลูกมายังยังไม่มีการชะงักเลยมึงอยากรู้จริงอะ
ก็นั่นน่ะดิ ก็โอมเคยไปปลูกที่บ้านพ่อตาโอมแม่งมันปลูกไม่ขึ้นอ่ะ
อ่ะ
มันไม่โตอ่ะ
เหรอ ต้องมูลดินเหมือนอย่างที่พวกกูรูเขาบอกกันเหรอแล้วก็สุดท้ายเป็นไงตาย
เออ นั่นแหละ ตายเรียบร้อย
อ่ะแล้วมันกูมันไม่ตายมันกูแตกเอาแตกเอาวะ
ก็นั่นน่ะดิ ทำไมมันโตขนาดนี้เนี่ย
มึงอยากรู้ใช่ป่ะ
อยากรู้ครับ
อ่ะเดี๋ยวกูบอกให้การที่เราเนี่ยก่อนอื่นเราต้องทำกายภาพดินก่อนเพราะกูโดดเด่นเรื่องกายภาพดินใครๆก็รู้กูคือพ่อมดปัตตภีใช่ป่ะ
อืม ใช่ ถูก
เนี่ยดินที่กูทำเนี่ยมันไม่ใช่ดินมันคือมูลสัตว์ซากพืชซากสัตว์เนี่ยเอามาหมักแล้วก็รวมกันกลายเป็นดินสุดท้ายแล้วที่มึงถามว่าไฮไลท์ทำไมถึงต้องปลูกลงเข่ง
อืม อ่า
กูต้องปลูกลงเข่งก่อนเพราะกูไม่รู้หรอกว่าเขาใช้กิ่งกระโดงจริงไหมใช่ป่ะอ่าในการเสียบยอดมาแล้วทุเรียนเนี่ยที่มันตายส่วนใหญ่มันจะตายเข้าปีสองเพราะข้างในมันจะบิดแกนใน
อ๋อใช่ อืม
เหมือนคนอะถ้าตัวมันบิดเป็นเกลียวกระดูกเส้นเอ็นข้างในมันจะขาดถูกป่ะ
ใช่
คล้ายๆกันกูก็เลยแก้ทางโดยการว่ากูปลูกลงเข่ง
อืม
ใช่ป่ะแล้วเวลามึงก็สังเกตอาการเวลามันเริ่มบิดอ่ะสมมติมันบิดไปทางนี้ใช่ป่ะ
อ่า
มึงก็นี่ไงจื้อตามมัน
เออ
แล้วมันจะบิดไหม
ไม่บิด
เพราะมึงบิดช่วยมัน
ใช่
แล้วมันรอดแล้วมึงเข้าปีสองใช่ไหมมึงก็เอาเนี่ยทำมูลร่องนี้ไว้อ่ะมึงก็เนี่ยไปใส่แล้วมึงก็ชักแข้งออกแล้วมึงก็ปลูกทีเนี้ยมันก็ไม่ตายอีกสองปีกว่าหลังจากที่มึงลงดินมึงก็รอคัดดอกเก็บผลผลิตได้เลย
อ่า อืม
นี่ไงแล้ว แล้วมึงก็เติมดินไปเรื่อยๆเติมดินไปเรื่อยกูบอกเลยนะวิธีนี้นะกูทำให้ใครมาตั้งหลายคนแล้วไม่มีตายเลยเนี่ยสุดท้ายเขาจะให้กูไปดูลูก
ของจริง จริงไม่งั้นเขาจะจ้างอาจารย์ไปปลูกทุเรียนเหรอที่จันทร์นะ
ทุเรียนเขาแล้ว ใช่ประมาณนี้
เขาจะจ้างไปปลูกก่อนที่นครพนมมา
นี่นะแล้วกูบอกเลยนะใครที่อยากปลูกทุเรียนจะมีติดบ้านติดไว้กินนะกูบอกเลยนะว่าต้นเดียวเนี่ยนะต้นเดียวก็ได้นะซื้อกูไปนะไซส์นี้นะมึงมาใกล้มาใกล้เนี่ยแตกแตกดีๆงี้นะ
เออ นี่เลยสายนี้ครับ
นี่ไม่มีชนะพร้อมปลูก เป็นไซส์นี้นะแล้วก็วิธีการปลูกอาหารพืชอะไรทุกอย่างกูไล่กูดูแลหมดเดี๋ยวกูทำกรุ๊ปไลน์ให้นะ
อ่า
ต้นละหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนี่ย
โอ้โห
แค่นั้นเอง
ตามร้านต้องขายถึงสองพันห้านะต้นขนาดเนี้ย
จริง อ่ะ
นี่นะครับประสบการณ์จริงนะครับ ลงไร่ที่ชุมพรมาแล้วนะฮะ
จริง
ตอนนี้ลูกอาญาติที่ผมที่ชุมพรได้สูตรจากอาไปตอนนี้ผลผลิตงอกงามมากแต่ส่งมาให้ดูฮะ
กูไม่รู้นะ
คนอยากได้ตัวเยอะมากครับพ่อมดปัตตภี
แต่ไม่ว่างอยากได้อะไรอีกอยากได้อะไรอีกอยากได้ยินอะไรอีก
ใช่ ขอคำคมสักหนึ่งคำคม
สุดท้ายนะเว้ยใหม่ๆอ่ะก็คือความเข้าใจนานๆไปคือความต้องการโอเคไหมแค่นี้แหละ
โคตรเฉียบ
ไปแล้ว
แล้วลองเก็บไป